สวัสดีค่ะอยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ ขนุนตื่นแล้วขนุนตื่นแล้วได้ยินได้ยินเสียงรถมาตื่นเลย ว่าไงขนุน ขนุนเสียงหน่อยวะ มีแรงเสียงไหมนี่ ฮะขนุน เออ หลับสบายเลยขนุนนี่ เออ โคก โคกอาบน้ำก่อนนะคะโคก เป็นไงขนุนฮะ มีเสียงไหมนี่ <laughs> โชว์ออฟหน่อยว่าโอ้ดูดูขายาวเลยดูยืนดูยืนขาหลังขาหลัง นี่ ฮึบ งาอาบน้ำหน่อยเร็ว กินน้ำหน่อยมีกำลัง เมื่อเช้าให้กินน้ำไม่กินนะคะหนึ่งเมื่อเช้า อากาศมือเมื่อเช้ามืดฟ้ามืดมืดไม่กินอากาศเย็น กินน้ำหน่อยให้มีกำลังควานโอ๊ตว่า กินก็กินตัว เข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว เข้าโดยไม่มีการล็อกคอนะคะนี่ไม่สิ เออน้องยูก็พุ่งตื่นนี่ก็หาวเอาหาวเอาอยู่ อ่ะกินน้ำได้ถือว่าโอเคอยู่ เป็นอะไรหรอกเนาะขนุน ผมกำลังจะโตครับผม โตวันโตคืน อ่ะ เห็นว่าจะเอาช่างบรรลัยมาแต่งหน้าพายโคกพรุ่งนี้เช้าบ่ ช่างว่างไหม ช่างเขาว่างไหม เออเออถามก่อน พี่เอื้อยเขาบอกว่าเขาจะ ลอดท้องพายโคกลอดได้ไหมนี่ ฮะ พี่เอื้อยเพิ่นสิลอดท้องสร้างเขาสิลอดท่อโคกลอดได้บ่เขาว่าสิลอด ฮะ ลอดได้ ยำแรงนี่เลยนี่ ว่าสิโหลดทางเขาว่าเพิ่นสิโหลดทงพ่อใหญ่ สิริมงคลเห็นว่ากำลังสิโยยเพิ่นก็เลยว่าบ่โหลดดีกว่าโหลดพายโคกเอา อ่าเดี๋ยวเย็นนี้พายโคก ให้แม่ เอฟ ซี โหลดท้องออนไลน์นะคะพายโคก เปาะนึกพอก็กำลังนี่เนาะงะ เนื้อ <laughs> ส่งเสียงแล้วส่งเสียงแล้วเออ เออ เอออุ้มไปหาขนุนแล้วโอ้ ดูดูน้องยูได้จับขนุนคนแรกเลยดูวะอี จับเสร็จมีการหันมามองหน้าอีกอี มีการส่งซิกให้พ่ออุ้มนะคะนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อไหร่จะอุ้มสักทีเขาว่าขนุนเล่นน้ำแล้วขนุนกลืนไหมนั่น นี่ครั้งแรกนะคะที่ควานโอ๊ต อุ้มน้องยูเข้าหาพายขนุนครั้งแรกนะคะแม่ เอฟ ซี ครั้งแรก อ่ะไม่ฉีดน้ำนะคะไม่ฉีดน้ำในใส่ตัว กินกล้วยไหมขนุน เห็นกล้วยแล้วจะสวัสดีไหมนี่ โคกว่าขนุนมากินเอามาให้โคกกินนี่โคกจะกินเอง ให้พี่โคกไปก่อน อ่ะ ให้ขนุนด้วย ขนุนเห็นไหมนี่ขนุน อ้าวจะมีเสียงไหมน้อนี่ จะมีเสียงไหมน้อนี่ขนุนนี่เอาเสียงหน่อยเร็ว ขนุนเสียง มีเสียงไหมแม่ เอฟ ซี ขนุนไม่มีเสียง <laughs> ไม่สนใจด้วยโอ้ยมีการเมินกล้วยนะคะขนุนมีการเมินกล้วย เออไม่สนไม่สนเลยขนุนไม่สนใจกล้วยเลย ขนุนเสียงน้อย โอ้ขนุนนี้ไม่สนใจจริงๆ โคกว่าขนุนไม่สนใจใช่ไหมเอามานี่โคกกินเอง เห็นไหม โอ้โหไม่กินครับไม่กิน ไม่กินนะคะแม่ เอฟ ซี ไม่กินกล้วยเลยขนุนไม่กินกล้วย ขนุนไม่กินกล้วยก็เสร็จพายโคกฮะ โคกเมาเลยงานนี้โคกเมาเลย เอ้ามื้อนี้คือได้มาเอาน้ำอยู่บ้านมื้อนี้ เอาน้ำไปให้สามเชือกอยู่ป่านะคะนี่ เอามองมาเอ้ย เออ เออมองมามองมางไปป่าเด้อมองมางเด้อไปแปลงปลูกหญ้าเด้อ ขนุนเป็นหยังคุณ
ถ่ายท้องมันจะถ่ายท้อง
จะถ่ายท้อง
เพลีย
พรทิพย์หายหรือยังนี่
มันทิพหายแล้ว
พรทิพย์หายแล้ว พรทิพย์สามมือบ่ฮะ พรทิพย์สามวัน
จะถ่ายท้องไม่ค่อยกินหญ้ามันก็จะเพลียๆเหนื่อยๆ
ถ่ายท้องไม่ค่อยกินหญ้า จับเพลียๆนะคะเหนื่อยๆเอาเกลือแร่กินได้ไหม ต้องถึงมือหมอไหมนี่ ฮะ
ทำไมมือหมอ
ถึงทำไมมือหมอ
เป็นธรรมชาติของช้างเป็นช้างเป็นอะไร
เออเป็นธรรมชาติของช้างมันบ่อันตรายแมันบ่
ช้างเป็นอะไรจะเป็นอะไรก็ช้างมันถ่ายท้อง
อืม
ช้างไม่เป็นเลย
มื้อ มื้อช่างบรรลัยมาจากโมงนี่
ไม่รู้
มีสปอนเซอร์สนับสนุนมาแล้วนี่
รู้ครับ
สปอนเซอร์สนับสนุนค่าให้กับช่างบรรลัยเขียนหน้าให้กับพลายโค้กนะคะช่าง พี่ยานะคะพี่ยาสนับสนุนมา <laughs> โอ้ งานนี้ต้องเอาให้โลเด้อช่างบรรลัยนี่ เป็นการถ่ายท้องเป็นเรื่องธรรมชาติของช้างนะคะแม่แม่ เอฟ ซี อาการไม่น่าเป็นห่วง พักนี้เขาจะไม่ค่อยกินหญ้าหน่อย ต้องหา อู้เผาแล้วนะต้องหากิ่งไม้มาให้เขานะคะนี่ต้องหากิ่งไม้มาให้ อ่าวันนี้มาอัปเดตอาการให้กับแม่แม่ เอฟ ซี ได้ชมนะคะพลายขนุน เป็นการถ่ายท้องเฉยๆนะคะถ่ายท้องเฉยๆ คุณทุกๆกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ เล่นดินนะคะ กินกิ่งไม้แล้วนะคะแม่แม่ เอฟ ซี กินต้น ต้นเหลื่อมนะคะต้นไม้เหลื่อม เห็นเขากินแบบนี้ได้ก็โอเคนะคะแม่แม่ เอฟ ซี การถ่ายท้องช้างนี่ก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะของช้าง ไม่มีปัญหานะคะไม่มีปัญหา ไม่ไม่ร้ายแรงเหมือนอาการท้องเสียท้องอืดนะคะแม่แม่ เอฟ ซี การถ่ายท้องเป็นช้างกับทุกเชือก เป็นกับช้างทุกเชือกนะคะเป็นกับช้างทุกเชือก ขึ้นอยู่ว่ากับ จะเป็นวันไหน แค่นั้นเองจะเป็นกับเชือกไหนแค่นั้นเองนะคะนี่ ช่วงนี้ ไม่กินหญ้าไปสักพักนะคะสักสองวันสามวัน ช่วงนี้กินกิ่งไม้ไปก่อน เขาจะเหนื่อยนะคะไม่ค่อยมีแรง เพราะว่า ถ่ายท้องเนาะในการถ่ายท้องจะ ไม่ค่อยมีแรงสักเท่าไหร่ เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายนะคะสองสามวันก็หายแล้วขนุน นี่ หักกิ่งไม้แล้ว อับเดทอาการพลายขนุนให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะแม่แม่ เอฟ ซี เป็นได้ก็หายได้ใช่ไหมขนุนสู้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 แม่แม่ เอฟ ซี ให้กำลังใจเสมอ นี่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ